สวัสดีครับ ผมอาจารย์ดร.สรัญ ขุนวิทยา อาจารย์ประจำสถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัวนะครับ วันนี้รู้สึกได้รับเกียรตินะครับรู้สึกมีความยินดีอย่างยิ่งที่รับเกียรติให้เป็นวิทยากรในวันสถาปนาสถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัวอีกครั้งหนึ่งนะครับณปัจจุบันเป็นที่ทราบดีอยู่แล้วว่าพวกเราทุกคนอยู่ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อทางเดินหายใจเฉียบพลันรุนแรงหรือว่าเชื้อเต็มมีชื่อว่าโคโรนาไวรัส 2019 ดังนั้นในทุกวันนี้นะครับสุขภาพดีจึงเป็นสิ่งที่ทุกคนถามหาและเป็นที่ต้องการอย่างยิ่งโดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นในเด็กวัยรุ่นวัยทำงานหรือผู้สูงวัยก็ตามในวันนี้ผมจะมีเคล็ดลับและเทคนิคสำคัญที่อยากจะมาเล่าสู่กันฟังให้เด็กและครอบครัวทุกคนสามารถนำไปปฏิบัติเพื่อส่งเสริมสุขภาพกายสุขภาพร่างกายและจิตใจ ให้รอดพ้นจากการติดเชื้อหรือว่าโรคอุบัติใหม่ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันข้างหน้านะครับเทคนิคที่1ก็คือ 1 ทานสารอาหารที่เป็นประโยชน์ เบสิกที่ทุกคนต้องรู้คือการรับประทานสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายจะช่วยให้ร่างกายมีความแข็งแรงสมบูรณ์ทุกคนอาจจะเคยได้ยินว่าเราเคยได้รับทานอาหารขยะอาหารเป็นพิษพวกนี้จะก่อโทษและเกิดอันตรายต่อร่างกายสารอาหารที่มีประโยชน์สำหรับเด็กและทุกคนอย่างเช่น 1. โปรตีน 2. ไขมัน 3. คาร์โบไฮเดรต 4 เกลือแร่และ 5 วิตามินพวกสารอาหารเหล่านี้จะเป็นประโยชน์และสามารถเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายได้นะครับบางประเทศจะเห็นได้ว่า อย่างเช่น Korea Chinese หรือแม้แต่ Japan เนี่ยเขามองว่าการกินเป็นสิ่งส่งเสริมสุขภาพเช่นเดียวกันยกตัวอย่างเช่นวัฒนธรรมในการชงชาของจีนและญี่ปุ่นเขาจะสร้างเป็นวัฒนธรรมระดับประเทศดังนั้นจะเห็นได้ว่าการกินถือได้ว่าเป็นการสร้างเสริมสุขภาพเช่นเดียวกัน ผมคิดว่านอกจากนี้นะในประเทศไทยควรจะมีการเสริมสร้างวัฒนธรรมการกินแบบใหม่ๆดังคำขวัญที่ว่าเด็กไทยกินดีมีประโยชน์ชาติไทยรุ่งโรจน์เพราะเด็กไทยกินดี เป็นต้นนะครับ2นะครับ วิธีที่2คือการออกกำลังกาย การออกกำลังกายนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญที่มวลมนุษย์ควรที่ต้องทำเพราะร่างกายของมนุษย์นั้นออกแบบมาให้ออกกำลังกายให้เดินหรือวิ่งทั้งเด็กผู้ใหญ่หรือแม้กระทั่งผู้สูงวัยสามารถออกกำลังกายได้ตามความเหมาะสมโดยทั่วไปแล้วเทคนิคในการออกกำลังกายที่เหมาะสมกับโลกยุคปัจจุบันนี้คือการเดินและการวิ่งนะครับสำหรับการเดินและการวิ่งนั้นควรจะเริ่มจากปริมาณที่เวลาที่น้อยก่อนนะครับแล้วค่อยเพิ่มระยะเวลาในอาทิตย์ต่อไป สำหรับเด็กหรือสมาชิกในครอบครัวที่มีปัญหาเกี่ยวกับข้อเข่านะครับปัญหาโรคหัวใจควรที่จะปรึกษาแพทย์หรือนักวิทยาศาสตร์การแพทย์หรือนักวิทยาศาสตร์การกีฬาทุกครั้งก่อนออกกำลังกายนะครับผ่านไปแล้ว2เทคนิค3นะครับเทคนิคที่3คือการงดสูบบุหรี่การมีสุขภาพที่ดีง่ายนิดเดียวคืองดสูบบุหรี่รู้หรือไม่ว่าบุหรี่เป็นสาเหตุสำคัญของก่อโรคต่างๆไม่ว่าจะเป็น โรคที่เกี่ยวกับช่องปากช่องคอโรคเหงือกโรคฟันนะครับ โรคถุงลมป่องพองนะครับนั้นท้ายสุดนำไปสู่โรคมะเร็งของปอดดังนั้นหากมีสุขภาพดีควรงดสูบบุหรี่นะครับ ต่อไปวิธีที่4คือจำกัดปริมาณแอลกอฮอล์ทุกคน ถ้าจะบอกไปว่าให้ละ ให้เลิกคงอาจจะทำได้ยากสำหรับใครบางคนแต่อาจารย์คิดว่าถ้าจำกัดปริมาณแอลกอฮอล์อาจจะเป็นผลดีต่อทุกคนด้วยนะครับบางประเทศก็ถือว่าการดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยเป็นยาบำรุงกำลังด้วยซ้ำไปแต่อย่างไรก็ตามหากใครไม่สามารถลดได้ก็ควรจำกัดปริมาณนะครับคู่มือต่างๆในการดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยมีอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะในแวดวงวิชาการ ข้อเสนอของสสส.หรือแม้แต่กรมอนามัยมีปริมาณที่เหมาะสมสำหรับแอลกอฮอล์ในทุกช่วงวัยแต่ในเด็กไม่ส่งเสริมให้ดื่มแอลกอฮอล์นะครับเพราะจะเป็นผลเสียทางด้านความจำด้านสุขภาพร่างกายมากกว่าแต่ว่าสมาชิกในครอบครัวแนะนำว่าควรจำกัดปริมาณแอลกอฮอล์ที่เหมาะสมไม่ว่าจะเป็นทั้งในผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับผ่านไปแล้ว4วิธีวิธีที่5นะครับ การดื่มน้ำอย่างพอเพียงทุกคนทราบหรือไม่ว่าร่างกายของเราประกอบด้วยน้ำถึง 60% ถ้าร่างกายขาดน้ำนะครับจะทำให้ ความรู้ความจำถดถอยนะครับสมองอ่อนล้าร่างกายเฉื่อยผิวหนังหยาบแห้งหรือกระด้าน ดังนั้นเราควรกินน้ำให้พอเพียงในแต่ละวันทั้งในเด็กและผู้ใหญ่โดยทั่วไปเราจะน้ำวันละ 7-8 แก้วนะครับต่อไปนะครับเทคนิคที่5 <coughs> ดื่มน้ำพอเพียงไปแล้วเนาะต่อไปก็คือนอนหลับอย่างพอเพียงเทคนิคที่6ละนะครับนอนหลับอย่างพอเพียงโดยทั่วไปแล้วแนะนำให้นอนหลับวันละ 7-9 ชั่วโมงเพราะว่าการนอนที่ดีถือว่าจะส่งผลต่อสุขภาพร่างกายของเราที่สำคัญคือส่งผลต่อการปรับจูนสมองให้ refresh ให้มีความสดใสและที่สำคัญส่งเสริมต่อระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายด้วยนะครับ เซลล์ในระบบภูมิคุ้มกันต่างๆจะ refresh ตัวเองในช่วงระหว่างการนอนและสุดท้ายนะครับ นอกจากร่างกายจะมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วจิตใจก็ควรมีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ด้วยกันการบริหารจิตทางอารมณ์นะครับให้อารมณ์เราไม่ฟุ้งซ่านไม่มีภาวะเครียดจะเป็นผลดีต่อการสร้างเสริมสุขภาพของร่างกายเราด้วยเมื่อเราเครียดจะมีฮอร์โมนตัวหนึ่งที่เรียกว่าคอร์ติซอลคอร์ติซอลนี่เป็นฮอร์โมนที่เรียกว่าฮอร์โมนความเครียด แต่อย่างไรก็ตามคอร์ติซอลก็มีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างเช่นควบคุมหัวใจควบคุมความดันโลหิตแต่ถ้ามีมากเกินไปก็จะส่งผลเสียเช่นเดียวกันนะครับทั้งหมดเทคนิคทั้งหมดนี้คิดว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเด็กวัยรุ่นและวัยทำงานและผู้สูงวัยดังนั้นขอให้ทุกคนลองนำไปปรับใช้เพื่อที่จะตั้งรับกับสุขภาพดีที่จะเดินมาหาเราในปีถัดไปนะครับในวันนี้ก็ขอ อวยพรให้ทุกคนที่เข้าร่วมประชุม ในวันสถาปนา สถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัวมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับขอบคุณครับ